สวัสดีเพื่อนๆชาว IRONMANZING ทุกคนนะครับอยู่กับผมนะแอดปอนนะครับในช่อง IRONMANZING นะครับผมนะ วันนี้นะครับผมนะครับไปทำ Lead ตัวแต่งมาแล้วทุกคนก็คือคันนี้จัดเต็มให้เลยนะครับผมนะเป็น Lead V2 นะครับผมนะอันนี้เน้นของแต่งเยอะๆมาเลยนะครับผมเริ่มมาจากโช้คหลังทำการเปลี่ยนแล้วนะครับจากของเก่าที่เป็นของเดิมนะครับตัวหลังเรามาใช้เป็น YS นะครับตอนนี้นะแล้วก็ข้างหน้าก็ใส่จานเป็นจานคาร์บอนนะครับแล้วก็ใส่ปั๊มนิชชินนะครับส่วนเฟรมก็จัดคาร์บอนยกลำไปเลยอ่ะมาดูข้างบนข้างบนหน้าไมค์ก็ยังคงไม่มีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตามด้วยเบาะหลุยนะครับ1ใบนะครับผมนะตัวรถก็จะเป็นคาร์บอนประมาณนี้เลยนะครับนะคาร์บอนทั้งคันนะครับเก็บทุกแบบคาร์บอนทุกจุดอะครับกันตกก็เป็นคาร์บอนนะครับผมนะอ่ะส่วนล้อนะครับล้อก็จะเป็นล้อทองนะครับผมนะแล้วก็จะเป็น ท่อไทเท1ใบนะครับผมนะจะประมาณนี้เลยนะถ้าของแต่งตอนนี้นะครับจะมีประมาณนี้แต่จะมี Lead อีกคันนึงจะออกมาเร็วๆนี้ครับสวยกว่านี้อีกนะครับ จะไม่ได้เป็นคาร์บอน full คาร์บอนนะครับจะเป็นแนวสีเอฟเฟกต์นะครับช่วงนี้ Lead น่าจะออกกันมาเยอะนะครับเพราะว่าพวกผมกำลังแบบเล่น Lead อยู่นะครับก็คือแต่ละคนก็จะมี Lead ของตัวเองคนละคันคนละคันนะครับผมนะ ทีมงานผมก็จะมี Lead กันคนละคันนะอ่ะเดี๋ยวพาไปวิ่งก่อน Lead ก็ยังคงเหมือนเดิมครับความเร็วทุกอย่างเหมือนคันก่อนนะครับผมนะมันคือเฟรมเดียวกันครับเขาแค่เอามันมาแต่งใหม่ครับเดี๋ยวผมเอาไปเริ่มลองจากหน้าสาย4ดีกว่าขออนุญาตทำเครื่อง80ก่อนนะครับทุกคนนะมาลูก80ไหนลองวิ่งดูหน่อยจับ speed สาย4ด้วยนะครับว่าได้อะไรนะ อุ้ยเย็ดเข้วัยรุ่นฟอร์ซ่าวัยรุ่นนั้นเอากันวะวัยรุ่นไวเชงวัยรุ่นฟอร์ซ่ายัดกันเมื่อกี้ แรงกันเกินครับพี่ชายผมจะไหวไหมเนี่ยคนรู้ว่าผมจะไหวปะ ผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับสวยมากเลยนะวันนี้ก็มาอัด2คนน้องแทนซิ่งนะผมนะชิวๆนะครับผมนะดึกแล้วด้วยตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนเลยนะครับแล้วก็เป็นวันที่น้องๆไปโรงเรียนด้วยตอนนี้คนในเซิร์ฟก็70กว่าคนนะเพิ่งจะรีไปเมื่อ18นาทีก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวผมขออนุญาตประกาศก่อนสาย4มาสาย4สาย4เดี๋ยวเรามาจับ top speed สาย4นะครับว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะมา ขออนุญาต burn ยางก่อน โอเคลั่นอยู่ลั่นอยู่ทุกคนลั่นอยู่มาพร้อมยังพร้อมยัง ผมจะนับแล้วนะ อันนี้เราจะวัดกับ125นะครับอันนี้ผมเอามาใส่เฟรม FRC นะครับจริงๆเอาไปใส่ NRG จะแรงกว่านี้นะ ที่ผมเอาไปใส่ FRC เนี่ยจะได้เล่นแบบพวกเวฟได้ด้วยนะเฮ้ยเวฟแรงเวฟมันแรงอยู่แล้วนะครับเราไม่ไหวอยู่แล้วสาย4อ่ะ มันออกดีกว่าชูดก็ดีกว่าดีกว่าทุกอย่างครับ มีโอกาสได้แดกท้ายอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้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 กระตุกกระตุกกระตุกโอ้โดนแดกไปเลยครับกระตุกจริงๆความเร็วมันไปได้เยอะกว่านี้นะถ้าไม่กระตุกอ่ะ อันนี้ผมใส่เฟรมของ FRC ครับวิ่งได้200ผมว่าก็แรงแล้วนะถ้าเอาไปใส่ PJ ผมว่าจะแรงกว่านี้ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ บ้านเกิดพี่เลยแล้วกันน้องถนนเพชรเกษม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่ผมมาบ่อยเย็ดไปกันแล้วเย็ดเค ผมเปิด motion blur ไว้นะมันจะดูแบบไกลๆไม่ชัดนะ ดูชัดใกล้ๆเหมือนคนสายตาสั้นเนี่ยคนดู <laughs> อ่ะ burn ก่อน เอาเรื่องเสียงท่อแบบกระหึ่มจัดอะเสียงท่อผ่าพร้อมยังพร้อมนะนับเลยแล้วกัน อันนี้ FRC นะครับทุกคน FRC ครับ FRC โอ้กระตุก มันกระตุกอะไรวะคนดู กระตุกแบบนี้จบเลยครับจบเลยแหลกไม่ได้แน่นอน ผมว่าต้องเปลี่ยนโลกกว่าคนดู กระตุกอะไรก็ไม่รู้นะ เอามาดิท้ายได้อยู่อ่ะท้ายก็ไหลอยู่อ่ะนายมาดิสวนนะสวนนะยังไงโอ้แหลก ผู้คนดูผมเบื่อวะผมเบื่อแหลกมากเลยอ่ะมันเป็นไรวะ มันค้างแป๊บหนึ่งแล้วมันก็กลับมามันเป็นเพราะตัวเกมครับคนดู เปลี่ยนโลกดีกว่าคนดูเดี๋ยวเปลี่ยนโลกเลยวิ่งไม่ออกเลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมมาได้ทำการเปลี่ยนโลกแล้วนะโอ้ยมีคนมาด้วยเยอะเลยนะครับอันนี้เปลี่ยนโลกเพื่อให้อาการแหลกมันน้อยลงนะครับผมนะผมเล่นตัวเกม ENB นะถ้าผมไปเล่นตัวเกม ENB ผมบอกเลยว่าไม่มีแหลกนะครับผมนะตัวเกม ENB มันชอบแหลกนะทุกคนมาพร้อมแล้วนับเลยละกันไม่รอช้า ชุด โอ้ยตำรวจมาแรงนะแต่มาแรงต้นไงเราแรงท้ายอ่ะเดี๋ยวเจอกันท้ายเส้นไหนน้อง รอชมท้ายเส้นนะคนดูรอชมท้ายเส้น ยอมมากก็ได้ต้นเส้นแต่ท้ายเส้นเมื่อไหร่โดนผมแค่นั้นแหละมาดิมาดิ มาดิ มาดิเซ็นมาดิแทนแทนมาดิแทนแทนดันมันน้องแทน มาดิพี่ได้แล้วดิท้ายพี่ไหลแล้วดิท้ายพี่มาแล้วดิแทน
อ๋อผมก็เดินเหมือนกัน
แทน 207แล้วแทน207แล้วยังไง209แล้วน้องเอฟเฟรมเอฟซีน้อง211น้องลองคิดดูได้อยู่ใน NG ยังไงก็215 214โอ้ยต้องเกินว่ะ215ยังไงก็เกินถ้าไปอยู่ในเฟรม
พี่
NG อ่ะเฟรม RC ยังแรงขนาดนี้ เอาง่ายๆไม่ได้อยู่ท้ายอ่ะอยู่หัวหัวด้วยทุกคน อยู่หัวหัวด้วยนะเมื่อกี้คนดูก็เห็นกันอยู่ มา ลีดพร้อมเฉิดนะครับผมนะ ใครมีรถสวยๆอยากให้แจกก็ส่งกันมาได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเอาไปแจกให้นะรถสวยๆอะไรเงี้ยใครที่รอตัวเกมมี5อยู่รอหน่อยนะครับตอนนี้กำลังจะรีบอัดคลิปไปอยู่นะใจเย็นกันเด้อของคอมนะของมือถือเสร็จไปแล้ว ทีนี้หลอกของมือถือก็เหลือตัวแก้เด้งกำลังทำอยู่ไปแล้วยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยช่วงนี้คนเล่นเซิร์ฟเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะทุกคนโคตรดีใจเลยนะครับผมนะอยู่กับพวกผมไปนานๆนะเดี๋ยวจะหารถอะไรแบบสนุกสนุกมาให้เล่นบ่อยๆนะผมนะโอ้ยตามไป2คันหน้าไม่ทันจริงๆว่ะแต่ก็ไม่ท้ายนะครับผมนะ โหเฟรมเอฟซีนะครับคันนี้นะ ได้ยาวได้ยาวไหลอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถมันแรงท้ายจังวะ คนดูรถมันแรงท้ายจังวะเนี่ยโอ้ยอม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 ถ้าแรงแบบนี้ยอมให้ก็ได้วะ อย่าให้ต้องเอา NRG มาเฉิดเลยวะขอร้องแหละ อันเล่นเฟรมมาซีไปก่อนไม่เป็นไรหรอก แต่วันหลังค่อยมาแก้มันกับเฟรม NRG วันหลังเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเฟรม NRG มาวันนี้ใส่เฟรม RC คนดูเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเป็นเฟรม NRG ให้คนดูเลยจะได้วิ่งแรงๆนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอกราบลาคนดูไปก่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดหัวใจผมด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนผมขอบคุณครับ